โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมเพื่อนๆทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับช่องหมูอี๊ด TV นะครับแล้วเราอยู่กับเกม FC Mobile นะครับผมก็ วันนี้นะครับผมมา จัด top 6 นะสำหรับแบ็กซ้ายนะครับที่ฝีเท้าดีที่สุดนะครับ ก็ไม่ได้ลงคลิป 2 วันนะฮะวันเสาร์นะครับกับวันอาทิตย์เนาะเนื่องจากผมไป ทะเลนะครับไปตกปลานะไปตามหาอาบูนั่นเองนะครับ ก็ที่ผมลงรูปไปนะครับก็คนในรูปไม่ใช่ผมนะคือน้องชายของผมนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้มาดูแบ็กซ้ายนะครับที่ ฝีเท้าดีที่สุดนะครับก็เดี๋ยวไปรอดูกันว่ามีใครกันบ้างนะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยฮะ
OverTopup ร้านบริการรับเติมเกมมากมาย ไม่ว่าจะเป็น FC Mobile มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คน และจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เปิดมาแล้วมากกว่า 5 ปี ช่องทางการให้บริการ Website Over Top Up หรือจะเป็นแฟนเพจ Facebook และ Line ID @over_topup อย่าลืมใส่แอดกันด้วยล่ะ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผม
มาครับอันดับ 6 นะครับก็ อันดับ 6 นะฮะก็จะมีอยู่ 5 ตัวนะครับวันนี้เป็นตัวแรกนะครับเป็นเดวี่นะ ก็ OVR 83 เป็นการ์ดทองนะก็ติด top 6 นะทำเป็นเล่นไปนะครับการ์ดนี้ผมเคยใช้นะ เม็ดส้มนะครับนี่ มาดูฮะส่วนสูงครับ185ครับความถนัดเท้า ซ้าย 5 ขวา 4 นะครับพลังงานให้มา 4 ดาวครึ่งครับส่วนท่า skill 4 ดาวนะท่า skill 4 ดาวเลยนะเดวี่เนี่ย ก็ฝีเท้าครับ95ครับการเลี้ยงบอล84นะครับการรับ73นะครับร่างกาย78นะครับส่วนการส่งครับ76แล้วก็การยิงครับ67นั่นเอง ส่วน work rate ครับเป็นสูงต่ำนะฮะ เน้นเกมบุกเป็นหลักนะครับเกมรับไม่ค่อยเอานะครับมีพลังแฝงให้มาคือเลี้ยงเร็วนะครับอันนี้ก็จะดีมากๆนะ ส่วนราคาครับอยู่ที่ 178,000 โอ้โห ถูกมากนะครับก็ติด top 6 ไปนะครับเดี๋ยวไปดู top 6 อีก 1 ตัวกันเลยฮะมาครับ top 6 ตัวที่ 2 ครับเป็นเตโอนั่นเองนะครับ ก็ OVR 89 นะครับเป็นการ์ดของ TW นะครับตัวนี้นะส่วนสูงนะครับ184นะครับ เตโอเยอะนะออกหลายการ์ดมากนะครับคือมันเป็นตัวหลักที่เขาใช้นิยมใช้กันนะครับ ความถนัดเท้าครับซ้าย 5 ขวา 3 นะครับ ส่วนพลังงานครับให้มา 5 ดาวเต็มเลยนะครับท่า skill 3 ดาวเนาะ ส่วนฝีเท้าครับ95ฮะการเลี้ยง82นะครับการรับ78นะครับแล้วก็สภาพร่างกายครับ84ส่วนการส่งครับ76แล้วก็การยิงครับ72ส่วน work rate ครับเป็นสูงกลางเนาะ ก็พลังแฝงให้มา3อย่างนะครับทุ่มไกลความเป็นผู้นำแล้วก็เลี้ยงเร็วนะครับ ส่วนราคานะครับอยู่ที่1ล้าน6ถึง1ล้าน6หมื่นเอ้ย650,000นะครับ ก็คนน่าจะมีกันเยอะเห็นเทขายกันอยู่นะ ประมาณนี้แหละล้านหกนะครับใครชอบก็ไปจัดนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยนะฮะ มาครับตัว ที่ 3 นะครับในอันดับ 6 นะครับก็เป็นคิวมาโดเนาะ OVR 93 นะครับมาในการ์ดฤดูหนาวนะฮะ ส่วนสูงครับ 171 ครับ ส่วนความถนัดเท้าซ้าย 3 ขวา 5 เนาะตัวนี้จากเลเวอร์คูเซ่นนะฮะพลังงานให้มา 5 ดาวครับท่า skill 3 ดาวนะฮะ ส่วนฝีเท้าครับ 95 ครับ การเลี้ยง 91 แล้วก็ การรับครับ 81 ครับ ส่วนสภาพร่างกายครับ 72 นั่นเอง ส่วนการส่งบอลครับ 87 แล้วก็การยิงครับ 72 เนาะ work rate เป็นสูงกลางนะครับ ส่วนพลังแฝงให้มา 3 อย่างครับ พยายามเตะลูกขวางสนามนะครับ แล้วก็ยิงประตูจากที่ไกลแล้วก็playmaker นะครับ ส่วน ค่าตัวครับอยู่ที่ 12 ล้านถึง 13 ล้านเนาะ ก็ติด top 6 ไปนะครับ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยนะ มาครับตัวที่ 3 นะครับอันดับ 6 ก็เป็น เอ้ยตัวที่ 4 นะครับขออภัยด้วยนะครับเป็นกิมาโดนะ แต่ตัวนี้เป็นตัว TY นะครับก็ OVR 90 เนาะแต่เหมือน stat โดยรวมจะดีกว่านะ ดีกว่าตัว 93 นะครับ เพราะว่าเป็นการ TY หรือเปล่านี้ไม่แน่ใจนะครับ ส่วนสูงความถนัดเท้าเหมือนเดิมนะครับ พลังงานให้มาเหมือนเดิมนะ 5 ดาวแล้วก็ท่า skill 3 ดาวครับ ส่วนฝีเท้าครับ 95 นะครับ การเลี้ยงบอล 93 ครับ การรับ 80 แล้วก็การยิง 73 นะครับ การส่งบอล 89 ครับ สภาพร่างกาย 73 เนาะ ส่วน work rate ครับเป็นสูงกลางนั่นเอง พลังแฝงให้มา 3 อย่างนะครับ พยายามเตะลูกขวางสนามนะครับ แล้วก็ยิงประตูจากที่ไกลแล้วก็playmaker เนาะ ส่วนราคาครับอยู่ที่ประมาณ 3 ล้านนะครับ3ล้าน7 3ล้าน6ประมาณนี้นะ ก็ลองดูแล้วกันว่าตัวไหนมันคุ้มค่ามากกว่ากันนะครับ ก็ไปจัดตามงบประมาณกันได้นะครับ โอเค เดี๋ยวพร้อมแล้วไปดูตัวต่อไปกันฮะ มาครับ อันดับที่ 6 ตัวสุดท้ายนะครับ ก็ได้แก่โคนะครับOVR 94 นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ ติด top 6 นะ เห็นอย่างนี้นะครับ เรื่องฝีเท้านะครับ ก็ส่วนสูงครับ 176 ส่วนความถนัดเท้าครับ ซ้าย 5 ขวา 3 เนาะ พลังงานให้มา 4 ดาวครึ่งครับ ท่า skill 3 ดาว ฝีเท้าครับ 95 ครับ ส่วนการเลี้ยงบอล 92 ครับ แล้วก็ การรับครับ 90 การยิง 70 ส่วนการส่งครับ 88 แล้วก็สภาพร่างกายครับ 78 นั่นเอง ส่วน Work rate ครับเป็นสูงกลางเนาะ พลังแฝงให้มา 2 อย่างครับ เน้น tackle แล้วก็ ยิงใส่ก้อยนะครับ ก็ราคาครับอยู่ที่ประมาณ 49 ล้านนะครับสำหรับโกนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ top 6นะครับของเราทั้งหมด 5 ตัวนะครับ เดี๋ยวไปดู อันดับที่ 5 กันบ้างนะฮะ มาครับอันดับที่ 5 นะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ตัวด้วยกันนะครับ ตัวแรกนะครับเป็นเมนดี้เนาะ OVR 92 นะครับ มาในการ์ดฤดูหนาวนะครับ ตัวนี้นะครับส่วนสูง 180 ครับ ส่วนความถนัดเท้า 2 เท้าเลยนะ ซ้าย 5 ขวา 5 เลยนะครับ ก็ พลังงานให้มา 5 ดาวครับ ท่า skill 4 ดาวนะ ตัวนี้ผมว่าโอเคนะ ดีนะ ตัวนี้นะครับ ก็ฝีเท้าครับ100ครับ การเลี้ยงบอล 85 ครับ ส่วน การรับครับ 83 สภาพร่างกาย 88 นะ การยิงครับ 67 แล้วก็การส่งบอล 81 เนาะ ส่วน work rate ครับเป็นสูงสูงสูงเลยนะ ขึ้นสุดลงสุดนะครับ ส่วนพลังแฝงให้มา 1 อย่างครับ เอ้ย2อย่างฮะ เหนือชั้นแล้วก็เลี้ยงเร็วนะ ส่วนราคาครับอยู่ที่ประมาณ 17 ล้านนะครับ ประมาณนี้นะครับเมนดี้ตัวนี้น่าสนใจมากนะ โอเค เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันนะฮะ มาครับตัวต่อมาครับเป็นเตโอนะครับเตโออีกแล้วนะครับ แต่ตัวนี้มีความเท่คือการ์ดหน้ามีรอยเลือดนะครับ OVR 91เนาะตัวนี้เป็น TY นะครับ ก็ส่วนสูงนะครับ เท่าเดิมนะครับ ความถนัดเท้าซ้าย 5 ขวา 3 เนาะพลังงานให้มา 5 ดาวครับ ส่วนท่า skill ฮะ3ดาวนะครับฝีเท้า 100ฮะแล้วการเลี้ยง 90 การรับ 82 ครับ สภาพร่างกาย 88นะฮะแล้วก็การส่งครับ 81 ส่วนการยิงครับ 74 work rate เป็นสูงกลางนะครับ มีพลังแฝงให้มา คือทุ่มไกลนะครับ แล้วก็ความเป็นผู้นำแล้วก็เลี้ยงเร็วเนาะ ส่วนค่าเสียหายครับอยู่ที่ประมาณ 7 ล้านประมาณนี้นะครับ ก็ตามงบนะทุกคนใครมี งบประมาณเท่าไหร่ลองเลือกใช้นะครับ ตามงบประมาณมากกว่าความเหมาะสมนะผมคิดว่านะ โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับอันดับ 5 นะ ต่อไปไปดูอันดับ 4 กันนะ มาครับอันดับที่ 4 ของเรานะครับ ก็ได้แก่โรเบโต คาร์ลอสนะครับ OVR 96 นะครับตำนาน banana shoot นะจากบราซิลนะครับ ส่วนสูง 168 นะครับ ความถนัดเท้า ซ้าย 5 ขวา 2 เนาะพลังงานให้มา 4 ดาวครึ่งนะครับ แล้วก็ท่า skill 3 ดาวนะครับ ตัวนี้ ฝีเท้าครับ 101 นะครับ ส่วนการเลี้ยงครับ 93 แล้วก็การรับ 89 เนาะสภาพร่างกาย 89 นะครับ การส่งบอลถือว่าดีนะครับ 92 นะครับ การยิง 84 ตัวนี้สายฟรีคิกนะ ฟรีคิกก็ดีนะครับ แล้วก็ยิงดีด้วยนะครับ ส่วน work rate ครับเป็นสูงสูงนี่ครับ ส่วนพลังแฝงให้มา 4 อย่างครับ ทุ่มไกลฟรีคิกทรงพลังนะครับ แล้วก็ เลี้ยงเท้าไม่ถนัดนะครับ แล้วก็ ยิงประตูจากที่ไกลนะครับ ส่วนราคาครับอยู่ที่ประมาณ 107 ล้านถึง 110 ล้านเนาะก็ติดอันดับ 4 ไปนะครับเดี๋ยวไปดูอันดับที่ 3 กันเลยฮะ มาครับอันดับ 3 ครับได้แก่เตโอฮะ OVR 94 นะครับเป็นการอันนี้เนาะก็เตโอนี้ออกเยอะเหลือเกินนะครับเนาะ มีให้เลือกเยอะเลยตามราคาแบบ หลากหลายนะทุกคน ก็เป็นตัวยอดนิยมอยู่แล้วนะครับ ส่วนส่วนสูงครับ184ฮะ ความถนัดเท้าซ้าย5ขวา3เนาะพลังงานให้มา5ดาวครับท่า skill 3ดาว ฝีเท้าครับ102ครับการเลี้ยง87นะครับการรับ84แล้วก็สภาพร่างกายครับ87การส่งครับ80แล้วก็การยิง73เนาะ work rate เป็นสูงกลางนะครับเหมือนเดิมพลังแฝงก็ให้มาเหมือนเดิมทุ่มไกลความเป็นผู้นำแล้วก็เลี้ยงเร็วนะครับ ส่วนราคาครับอยู่ที่ประมาณ35ล้านนะครับก็ ติดอันดับ3ไปนะครับเดี๋ยวไปดูอันดับที่2กันเลยนะครับผมมาครับอันดับที่2ของเรานะครับได้แก่เดวี่นะตัวนี้เป็นตัวใน part ของตรุษจีนนะครับ OVR 94เนาะ ก็ส่วนสูงครับ185ฮะความถนัดเท้า ซ้าย5ขวา4เนาะพลังงานให้มา4ดาวครึ่งครับส่วนท่า skill 4ดาวนะ ก็ฝีเท้าครับ103นะครับการเลี้ยงบอล97ฮะ การรับ86แล้วก็สภาพร่างกายครับ84การส่งบอลครับ85แล้วก็การยิง80ส่วน work rate เป็นสูงกลางครับมีพลังแฝงให้มา1อย่างคือเลี้ยงเร็วนะฮะ แล้วก็ราคาครับอยู่ที่ประมาณ41ล้านนะครับ ก็ติดอันดับ2ไปนะครับสำหรับเดวี่นะครับเดี๋ยวไปดูอันดับที่1กันเลยฮะมาครับอันดับที่1ของเรานะครับก็จะเป็นใครเป็นไปไม่ได้นะนอกจากเตโอนะครับตัว Ultimate OVR 95นะครับ ส่วนสูงครับ184นะครับความถนัดเท้าเหมือนเดิมซ้าย5ขวา3นะครับ แล้วก็ พลังงานครับ4ดาวค่า skill 4ดาวนะฝีเท้าครับเร็วที่สุดในตอนนี้ครับสำหรับแบ็กซ้ายนะครับ104เนาะ การเลี้ยงครับ93การรับ85แล้วก็สภาพร่างกาย90ครับ การส่งบอล84แล้วก็การยิงครับ76ส่วน work rate ครับเหมือนเดิมครับสูงกลางนะครับพลังแฝงให้มา3อย่างทุ่มไกลแล้วก็ความเป็นผู้นำเลี้ยงเร็วเนาะ ส่วนราคาครับอยู่ที่ประมาณ60ล้านนะครับสำหรับเตโอเรื่องร่าง Ultimate นะครับก็ เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆก็จบไปแล้วนะครับสำหรับแบ็กซ้ายที่มีฝีเท้าดีที่สุดนะครับณตอนนี้นะครับก็ลองเลือกใช้ตามความเหมาะสมนะครับชอบ ราคาไหนชอบ เอาไปทำอะไรนะครับถ้ายิงฟรีคิกก็คาร์ลอสนะครับ ถ้าชอบบุกมันๆก็อาจจะเป็นเตโอครับ นะครับก็ลองเลือกตาม ที่เราชอบนะครับก็คลิปนี้ก็ต้องขอกราบลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าโอกาสหน้าแล้วกันนะครับเพื่อนๆต้องขอกราบสวัสดีอีกครั้งครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับ